โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังจ๊ะ
ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือ
สวัสดีครับ หนึ่งในดำเนินครับจากพรสมุทรสลีครับ หนึ่งในดำเนินสวยเหลือเกินนะเธอ บุญพาพี่มาเจอ เจอเธอที่ในดำเนิน หนึ่งอยู่บนฝั่งคลองพี่ยิ่งมองยิ่งเพลิน หนึ่งอยู่ในดำเนินงามเกินกว่าองค์อุมา มวยก็งามบาดใจ ไทยก็งามบาดตา อยู่เหนือฝั่งคงคาโอดำเนินจ้าพี่รักเท่าชีวิต สวยบาดตาบาดใจ สวยอะไรอย่างนี้ งามยิ่งกว่าเทพี ที่มีอยู่ในเมืองไทย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หนึ่งในดำเนินสวยเหลือเกินนะเธอ บุญพาพี่มาเจอ เจอเธอที่ในดำเนิน หนึ่งอยู่บนฝั่งคลองพี่ยิ่งมองยิ่งเพลิน หนึ่งอยู่ในดำเนินงามเกินกว่าองค์อุมา มวยก็งามบาดใจ ไทยก็งามบาดตา อยู่เหนือฝั่งคงคาโอดำเนินจ้าพี่รักเท่ ทีวี สวยบาดตาบาดใจ สวยอะไรอย่างนี้ งามยิ่งกว่าเทพี ที่มีอยู่ในเมืองไทย
ขอเสียงกรี๊ดให้กับศิลปินและเพลงของพี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชื่อยังบอกแล้วว่าคนนี้ยิ่งกว่าไลอัน
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้โอ้โห
เชื่อแล้วหรือยังฮะ
นี่แหละฮะยิ่งกว่าไลอัน
แล้วทำไมเท่าไหร่นะ
ทำไมฮะ
ยิ่งกว่าพวกเราอีกในมือที่ได้เนี่ย
เออเดี๋ยวนะคุณพ่อรู้หรือเปล่าว่ากติกาเวลาท่านขึ้นมาร้องเพลงบนเวที
คือ
ติ๊บคือติ๊บรวมนะครับคุณพ่อ ติ๊บรวม
พ่อบอกเอาเป็นไคลแม็กซ์เลย
เก็บไปแล้วครับ
อ้าวมีคนเก็บไปซะแล้ว เอ๊ะ
เอออ๋อคุณรู้จักไหมสังฆทานเวียน
เอาสังฆทานเวียนให้เป็นหน้าม้าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอันนี้เรียกว่าพ่อขึ้นมาร้องแบบว่าเป็นแบบเรียกน้ำย่อยวอร์ม
อ๋อ อ่าถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยเนาะ
อ่า ใช่นี่แหละเขาเรียกว่าตัวพ่อมาก่อนเดี๋ยวเจอตัวลูกแน่นอน
อ่านี
อ่าทุกท่าน่ นั่นไง นั่นไง
โอ้โหดูสิ ดูสิดูสิ
อ่า
เอาลูกขึ้นมาเลยก็ได้สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ครับ โอ้โห
ยืนเป็นห่วงอยู่ข้างหลังครับ
ทำไมฮะ
ครับทำไมอ่ะ
เข้าผิดท่อนเราบ่อยเหลือเกิน
<laughs> ไม่เทรนพ่อดีๆหน่อย
แต่ นะเขาชอบชอบตื่นคนครับ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
เจอเจอสาวเยอะๆอย่างเงี้ยสาวๆเยอะๆเขาจะจะตื่นคน
ชอบตื่นคน
แน่
<laughs>
แน่ต่อหน้าแม่ยังแซวสาวๆอีกนะ
ครับ ก็คุณพ่อวันนี้ตั้งใจซ้อมมาโหเป็นเดือนเดือนอ่ะ
เออ
เฮ้ยจริงปะ
ฮะ
อ่า
เนี่ย
เพลงเดียวเนี่ยนะเป็นเดือนเลยเหรอฮะ
เป็นเดือนเดือนอ่ะใช่ได้แค่นี้แหละ
<laughs> ได้แค่นี้
พ่อเอางี้นะเดี๋ยวหนูให้เวลาพ่ออีกสักหนึ่งปีแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
อ่
อ่า
หนูขอซิงเกิลใหม่สักสองเพลงนะพ่อนะ
า นานไปอะซ้อมนานไปแต่ลืมอีก
เอาไหมทันโหยเอาอย่างนี้
เออ
ลูกชายแห่งชาติขึ้นมาขนาดนี้แล้ว
จ้า
ทุกท่านคะเรามาซาวเสียงกันก่อนไหม
ได้ดิเราเราแบ่งครึ่งไหมอ่ะอันนี้ฝั่งพ่ออันนี้ฝั่งพ่อ
เออ แบ่งครึ่ง
อ่ะฝั่งพ่อ
เออ
อันนี้ฝั่งลูก
โอเค
ฝั่งลูก
เออ
โอเคไหม
ได้เดี๋ยวผมเริ่มก่อนฝั่งพ่อก่อนอ่ะขอเสียงคนอยากเจอน้องไรอันหน่อยจ้า
เอาฝั่งพ่อก่อนนะ
เจอแล้วไง
ความดังระดับประมาณ แปดสิบแปดจุดเก้า เดซิเบล
ฮะแปดสิบแปดเหรอ
ฝั่งนี้บ้าง
เอาลองฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ดู
ขอเสียงกรี๊ดให้กับคนรักน้องไรอันหน่อยค่ะ